สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาทดสอบเครื่องเชื่อม MIG 200 CT นะครับ ระหว่าง ใช้แก๊สกับไม่ใช้แก๊สนะครับตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ไม่ใช้แก๊สนะครับ ตัวนี้ จะ ต่อแก๊สนะครับใช้แบบลวดที่ใช้แก๊ส CO2 นะครับ เรามาดูตัวเครื่องที่ไม่ใช้แก๊สกันก่อนนะครับ ปึ๊บ เบื้องต้นนะครับสายกาวนะครับสายกาวเราอยู่ที่ขั้วบวกนะครับ แล้วก็สายออกมาจากหน้าเครื่องนะครับออกต่อเข้าที่ขั้วลบนะครับ นี่ก็คือเราจะ เชื่อมลวดแบบไม่ใช้แก๊สก็ต่อลักษณะนี้นะครับสำหรับตู้200 CT นะครับ ดูลวดนะครับลวดก็จะเป็น ลวด flux core นะครับ 0.8 นะครับ เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบแนวเชื่อมการเชื่อมให้ดูนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไงแล้วก็สามารถเอาไปเลือกใช้งานแบบไหนนะครับ สำหรับการปรับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นโวลต์นะครับจะหลอมละลายลวดนะครับตัวนี้ก็จะเป็น speed ลวดนะครับ ตัวนี้จะเป็นลักษณะแนวเชื่อมนะครับ ประมาณ7นะครับ ไซส์ลวด 0.8 นะครับเชื่อมเป็น MIG นะครับเดี๋ยวเราจะลองตัวที่ไม่ใช้แก๊สก่อนนะครับเป็นลวด flux core ที่ไม่ใช้แก๊สนะครับ ปืนเชื่อมนะครับ ปืนเชื่อมก็จะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ เป็นรุ่นขนาด200นะครับ ดูความแตกต่างนะครับระหว่างใช้แก๊สกับไม่ใช้แก๊สนะครับทั้งแนวเชื่อม ทั้ง เกล็ดเชื่อมนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบตัวที่ไม่ใช้แก๊สก่อนนะครับเป็นลวด flux core ดูแนวเชื่อมนะครับ ดูใกล้ๆเลย นี่คือแนวเชื่อมนะครับ ที่ไม่ใช้แก๊สนะครับ โอเคครับ แล้วก็ ตัว nozzle แล้วก็ อะไร สังเกตดูจะมี คราบนะครับขาวๆแล้วก็สะเก็ดเกาะนะครับ ต่อไปเราจะใช้แบบเชื่อมแบบใช้แก๊สนะครับ นี่ครับจะมีเสียงแก๊ส CO2 ออกนะครับ เรามาดูแนวเชื่อมนะครับ เปรียบเทียบแล้วก็ ดูงานที่เราจะใช้นะครับว่าควรเหมาะสมเลือกใช้แบบไหนนะครับ โอเค ดูตัวปอกนะครับ สะเก็ด ไม่มีเกาะนะครับแล้วก็แนวเชื่อมนะดูครับ ก็เลือกใช้กันดูนะครับ ดูแนวเชื่อมนะครับเปรียบเทียบกันดูแล้วก็นำไป ดูว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ ถ้าจะให้แนะนำนะครับผมขอแนะนำใช้แก๊สดีกว่านะครับ ถ้าเราไม่ใช้แก๊สนะครับหนึ่งเลยนะครับ ลวดนะครับลวดจะแพงกว่านะครับ 3-4 เท่าตัวนะครับแล้วก็2อะไหล่